ข้อหกครับเขาบอกว่ามีปากกาสีน้ำเงินกับแดงรวมกันหกสิบด้าม เป็นสีแดงสิบสองด้ามเพราะฉะนั้น ปากกาสีน้ำเงินมีกี่ด้าม คิดยังไงครับ แดงกับน้ำเงินรวมกันหกสิบด้ามเป็นแดงทั้งสิบสองงั้นน้ำเงินน่ะ หกสิบลบสิบสอง เออ น้ำเงินจะมีสี่สิบแปดด้ามนะอ่ะ คำถามข้อแรก มีปากกาแดงเป็นร้อยละเท่าใดมันก็ต้องร้อยละเท่าใดของทั้งหมดใช่ไหม ก็เอาแดงเทียบกับทั้งหมด แล้วคูณร้อยเปอร์เซ็นต์ สีแดงมีสิบสองเทียบกับทั้งหมดหกสิบ แล้วคูณร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะตัดทอนได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง ห้า หกสิบ เอาห้าขึ้นไปตัดร้อยก็จะได้ยี่สิบ ในข้อ หกจุดสอง ครับ สีแดงเป็นร้อยละเท่าใดของสีน้ำเงินของสีน้ำเงินเด็กๆของสีน้ำเงิน แปลว่าสีน้ำเงินเป็นฐานในการเปรียบเทียบครับเอาแดงไปเทียบกับน้ำเงินครับ ของสีน้ำเงิน จึงต้องส่วนด้วยน้ำเงินครับ นะของสีน้ำเงิน จึงไปส่วนด้วยน้ำเงินครับ เออแล้วคูณร้อยเปอร์เซ็นต์ แดงสิบสองน้ำเงินสี่สิบแปด อ่าแล้วคูณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่ไปตัดร้อยได้ยี่สิบห้า ก็เป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แดงเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำเงิน งงๆอะไรไหมครับ อ่า งั้นคุณถามใหม่ ถ้าเกิดถามว่าน้ำเงินเป็นร้อยละเท่าเท่าใดของแดงจะคิดยังไง น้ำเงินเป็นร้อยละเท่าใดของแดง เออถ้าอย่างนั้นต้องเป็นน้ำเงิน ส่วนด้วยแดง แล้วคูณด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด ส่วนสิบสองแล้วคูณด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งเท่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สี่เท่าเนี่ยก็เด็กๆดูสิน้ำเงินเนี่ย เป็นสี่เท่าของแดงจริงไหม น้ำเงินสี่สิบแปดแดงสิบสองก็สี่เท่าใช่ไหมเออครับอ่า นั้นถ้าถามว่าน้ำเงินเป็นสี่เป็นกี่เท่าเออเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของแดง นะถ้าคำถามมันกลับมานะน้ำเงินเป็นกี่เท่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของแดงต้องคิดแบบนี้ นะครับ จำนวนเปอร์เซ็นต์มันจะกลายเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ สับสนตรงไหนไหมครับ เออ งั้นใส่ให้ถูกตัวนะ ขึ้นอยู่กับตัวคำถามนะนะว่าเป็นร้อยละเท่าใดของอะไรนะครับ